คือ เวลาผมเจออะไรแบบเนี้ย
อืม
ไม่รู้ว่าเป็นโชคดีหรือเปล่าครับแต่ว่าผมมักจะเจอกับคนอื่นผมไม่เจอคนเดียว
อื
อื้อหือโชคดี
ม
โชคดีใช่ไหมครับ
โชคดีของพี่แต่ว่าอีกคนที่อยู่กับพี่อ่ะ
คือมันเหมือนว่าเวลาพอเราเอามาเล่าอ่ะมันเหมือนเราไม่ได้เจอคนเดียวแล้วมากุเรื่องอ่ะมันมีพยานอะ
เออ อืม
ใครกลับมาด้วยเนี่ยคือ ผมพอผม โตมาเนี่ยผมก็เป็นโปรดิวเซอร์ด้วยก็ทำ
ครับ
produce ให้กับน้องๆนะครับ มีวงหนึ่งเลยซึ่งเป็นวง ที่ผมรักมากแล้วก็เป็นวงน้องชายแท้ๆผมเอง
วงไหนพี่
วง พูดชื่อวงได้ไหม
ได้
อ๋อ เขาน้องคนนี้เขาเล่น percussion ให้กับไดเอนโดฟิน
อืม
ใช่แล้วมือกลองของวงนี้คือน้องชายแท้ๆผมเอง
อ่า
ครับ
ใช่แล้วก็ทำงานด้วยกันมาจนแบบสนิทกันแล้วอะคือรักกันเลยแล้วก็ทำเพลงเกือบจะเสร็จแล้วด้วย
อืม
แต่ว่ามันเกิดอุบัติเหตุอะไรบางอย่างที่ทำให้น้องคนนี้เขาเสียชีวิต
โอ้
กระทันหัน
ครับ
ผมว่าแบบ ก่อนเขาจะเสียชีวิตอะเขายังโทรมาชวนผมแบบไปปาร์ตี้อะไรกันอยู่เลยอะไรเงี้ยแต่
อืม
อืม
ก็ไม่ได้ไปสุดท้ายคือแบบมารู้ว่าเฮ้ยเสียชีวิต ก็ไป ร่วมงานรดน้ำศพเขา ในระหว่างที่เขานอนอยู่อะผมก็แบบคือเศร้ามากเลยก็แบบไปยืนข้างเขาแล้วก็แบบจับมือ
อืม
อืม
แล้วแบบแบบ ก็นึกอะไรหลายๆอย่างในใจครับในระหว่างนั้นน่ะ ผมได้กลิ่นอะไรที่มันแรงมากกลิ่น ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันคือกลิ่นอะไรพี่
อืม
แล้วผมก็แบบเหมือนเดิมอีกแล้วอะคือพูดอะไรหยาบๆแบบกลิ่น อะไรวะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืมแต่พูดในใจ
พูดในใจครับพูดในใจกลิ่นอะไรวะคือเราไม่รู้ว่ามันกลิ่นอะไรจริงๆมันแรงมากเลย
อืมอืม
จนผมอยู่กับน้องเขาสักพักหนึ่งก็แบบจับมือเขาแล้วก็ พอแขกเริ่มเยอะได้เวลาผมก็รีบผมก็กลับ ภรรยาผมก็มารับ
ค่ะ
อืม
ภรรยาผมมารับ ในระหว่างทางที่กลับ ออฟฟิศที่ผมทำงานกับน้องคนที่เสียชีวิตเนี่ย มันจะเป็นทางด่วนนะครับทางด่วนเมืองทองแล้วก็ไปศรีสมานใช่ไหมครับ
อือฮึ
บ้านผมมาอยู่ศรีสมานแต่ถ้าลงเมืองทองเนี่ยมันจะเป็นออฟฟิศที่ผมอยู่กับน้องคนเนี้ยเขาอะ
ครับ
ในระหว่างที่รถขับไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรเลยนะพี่ผมก็แบบยังนั่งแบบเหมือนจะเศร้านิดๆเสียใจนิดๆอยู่นั่งนิ่งๆอยู่ พอรถมันผ่านทางด่วนเมืองทองอะ มันคือกลิ่นอันเนี้ยมันตีขึ้นมาบนรถ
อืม
อื มกลิ่นเดียวกัน
กลิ่นเดียวกันเลยพี่แต่ผมอะนั่งจิกขาจิกเอามือจิกขาไว้อะแล้วผมก็หันหน้าออกไปทางหน้าต่างอะเพราะผมรู้ว่ามันใช่แน่
อืม
อืม
ๆแต่ผมไม่ได้บอกอะไรกับภรรยาเลยครับว่าผมได้กลิ่นอะไรมา
อ่ะ
ภรรยาผมหันมา พี่ กลิ่นอะไร
อ่า
อ๋อเขาก็ได้กินเหมือนกัน
ใช่
อ
ไม่ใช่เราคนเดียืวอีกแล้ว
ม
ใช่พี่กลิ่นอะไร แล้วแป๊บหนึ่งอ่ะมันเหมือนตลกพี่แต่มันไม่ตลกนะเวลานั้นคืออยู่ดีหัวผมภรรยาผมมันชี้ขึ้นมาอย่างเงี้ย
อุ้ย
มันขึ้นไปอย่างนี้เลยเหรอโอ้โอ้โอ้
ใช่พี่มัน
ผมม้าเหรอคะ
คือเขาประมาณผมคนผมยาวอย่างเงี้ยครับคือมันชี้มาหย่อมหนึ่ง
อ่าอ่า
ชี้ขึ้นมาอย่างเงี้ย
อ่าเหมือนคนเอาลูกโป่งวิทยาศาสตร์ขึ้นมาแล้วแบบผมมันตามติดขึ้นมาใช่ไหม
อ่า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 
แล้วเขาก็แบบดูกระจกพี่ทำไมหัวหนูตั้ง ผมก็หันไปตั้งอย่างนี้พี่
อ่า
แล้วก็กลิ่นมันก็แรงขึ้นเรื่อยๆ แต่ผมมาพยายามแบบ ข่มเพราะว่า ไม่มีนี่กลิ่นเกินอะไรไม่มีไม่มีแต่จริงๆแล้วกลิ่นมันแรงมาก
อืม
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 พยายามแบบไม่ให้ค่าไม่รับรู้
ใช่ครับ
อืม
ใช่แล้วคือกลิ่นมันแรงแรงจนผมแบบว่าเอ้ยอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูดเนี้ย
อืม
อืม
อืม คือแบบ ไม่รู้ว่าใครที่ตามกลับมา
และกลิ่นมันตามไปถึงไหนคะ
จนผมถึงลงทางด่วนนะครับ
อ่า
แล้วก็ถอด พระให้แฟนห้อยกลิ่นถึงหายไป
เออ
ฟังจบแล้วใช่ไหมล่ะเรื่องหลอนเรื่องผีๆจากอังคารคลุมโปงเอ้าฟังจบแล้วก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย
อังคารคลุมโปง X